สวัสดีครับ ผมติด PepperMint นะครับ แล้วก็เพื่อนๆผมเช่นเคยฮะ วันนี้ผมจะมาทำ ทุกคนอาจจะเห็นผมพูดว่าผมเอา perk ดิ๊กๆมานะฮะ บางคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าดิ๊กๆทำอะไรได้นะครับ ดิ๊กๆก็คือเป็น perk รูปหนังสือนะฮะ เป็น perk นี้นี่เอง ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่ามันดีแค่ไหนนะฮะ ก่อนอื่นเลยเริ่มที่ perk แรกเลยนะครับ Sprint Burst นะฮะ perk ที่ดีที่สุดนะครับ ก็ ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 150% นะฮะ เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ ดิ๊กดิ๊กนะฮะ หรือว่าเรียนรู้ด้วยตนเองนะฮะ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Autodidact นะครับ ซึ่ง perk นี้นะฮะ เวลาเราฮิวคนอื่นเนี่ย มันจะเป็น skill check แบบว่าแถบขาวๆกว้างๆนะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ถ้าเราไม่มีโทเค็นเลยเนี่ย ก็คือ0โทเค็นใช่ไหมฮะ โทเค็นแรกเนี่ย เมื่อเราฮิวเพื่อนเนี่ย แล้วเรากดโทเค็นโดนโทเค็นแรก เราจะโดนหลอด progress เราครับ จะโดนลบไป 25% แต่เมื่อเราได้1โทเค็นแล้วเนี่ย1โทเค็นก็คือทุกๆ1โทเค็นเนี่ยจะบวก 15% ก็แปลว่า1โทเค็นเนี่ย ครั้งต่อไปที่ผมกดโดน skill check เนี่ย มันจะเหลือแค่ 10% นะครับ ก็คือหลอด progress เนี่ยจะลดไปแค่ 10% แล้วทีนี้พอโทเค็นที่3ปุ๊บ ทีนี้มันจะเพิ่มมา 5% แล้วครับ เพราะว่าตอนแรกเราลบ 10% ใช่ไหมครับ โทเค็นที่3มันก็บวก15 ก็จะกลายเป็น 5% ใช่ไหมฮะ ก็คือ เมื่อมี5โทเค็นแล้วเนี่ย คือกดโดน skill check เวลาฮิวเพื่อนเนี่ย หลอด progress จะขึ้นแบบเร็วมากๆเลยครับ ซึ่งมันก็จะแบบ แต่ต้องมี skill check ขึ้นนะครับ ถ้าแบบฮิวเฉยๆก็ไม่มี ส่วนอันต่อไปนะครับ เห็นใจนะฮะ หรือว่า empathy นะฮะ ก็คือ เราจะเห็นออร่าเพื่อนในระยะ 128 เมตรนะฮะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าเพื่อนคนนั้นต้องบาดเจ็บนะฮะ ถึงเราจะสามารถเห็นเขาได้ ส่วนอีก perk หนึ่งนะฮะ เสียวสันหลังหรือว่า perk แมวนะฮะ Spy Shield นะฮะ ก็คือ เมื่อฆาตกรมองเราในระยะ 36 เมตรนะฮะ perk นี้จะเรืองแสงออกมา เมื่อเรืองแสงแล้วเนี่ยจะทำให้ มี skill check เพิ่มมากขึ้น 10% ซึ่งว่าง่ายก็คือผมมีโอกาสที่จะมี skill check เพิ่มขึ้น แบบสามารถแบบ skill check มันจะเด้งขึ้นมาฮะมากขึ้นอีก 10% ซึ่งมันก็จะไป combo กับดิ๊กดิ๊กผมนะฮะ ซึ่งถ้าโทเค็นถ้าแบบว่า skill check เด้งขึ้นบ่อยเนี่ย ผมก็จะฮิวเพื่อนได้ไวขึ้น แต่ skill check เนี้ยมันไม่ได้ขึ้นแค่เวลาฮิวนะฮะ skill check ของอันเนี้ยจะเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นปั่นไฟอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ ความโซนความสำเร็จจะลดลง 10% ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ดีเลยก็คือ ถ้า perk นี้เรืองแสงอยู่เนี่ย เราจะทำอะไรเร็วขึ้นเพิ่มขึ้น 6% นะฮะ ไม่ว่าจะปั่นไฟฮิวเพื่อน หรือว่าเปิดประตู รวมถึงกระโดดหน้าต่างด้วยฮะ กระโดดหน้าต่างจะเร็วขึ้น 6% ส่วนเซตนี้ที่ผมไม่เอาฮิวตัวเองไป เพราะว่าผมเอา perk ที่จะเห็นเพื่อนไปนะฮะ ก็ ไปเจอเพื่อนฮิวเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนฮิวเราเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาฮิวตัวเองไปนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เราไปดูในเกมเลยดีกว่าครับ ป่าหลบภัย <coughs>
อยู่ไหนกันอ่ะกูอยู่บ้านเล็ก
โอ
บ้านเล็กเหมือนกัน
้ยฮิวบิลลี่ด้วย
ฮิวเบลลี่ กูอยู่ตรงหน้าประตูอะ
อันนี้เลื่อยยี่ห้ออะไรครับเนี่ยยามาฮ่าฟีโน่หรือเปล่า
ตรงช่วงต้นไม้เยอะ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมเขาไม่เลื่อยต่อแล้ว
เสียงอยู่แถวนี้วะ
อยู่แถวบ้านเล็กอยู่แถวบ้านเล็ก
วะเกิดอะไรขึ้นเขาเจอใคร
อยู่แถวบ้านเล็กอยู่แถวบ้านเล็ก
เขาไม่เลื่อยแต่ว่าเขาน่าเจอคน
ไม่ใช่กูนะ กูแค่เห็นเขาไปแถวบ้านเล็ก
เหมือนเขาจะเจอกูอะ <laughs> เขาเจอ
เจอแล้ว
เจอใครสรุป
เจอมุก
กู
โอเคโอเค
ถอนโทเทมอยู่จ้า
เป็นไงเขาใช้เลื่อยช่ำชองไหม
ช่ำชองมาก ใครแม่งถอดโทเทมใกล้ๆวะ
อีพาวไงใครเราคนเดียวเลย
เขาไม่เอากูแล้วนะ
เขาไปกับใครพาวอะ
เขาเมากู หนีใหญ่เลย เขาอยู่บ้านเล็กนะมุก
สัตว์
เขาไปหาพาวเขาไปหามุกเหมือนเดิม อ่ะเครื่องแรก
นี่จะเปิดกล่องมาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
ไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มา โทเทมถอดไปแล้วอันหนึ่งใช่ปะ
อยู่กูนะ
โอเคครับ
มุกก็ถอดไปแล้วอันหนึ่งใช่ปะ
ยังไม่ถอนยังไม่ถอน
เฮ้ยเขาจุกหน้ามาคนเนี้ย
ไม่
รู้สึกว่าฮิบิลี่คนนี้น่าจะเอา อะไรวะ No One Escape มารู้สึกมีความรู้สึกว่าแม่งเอามาแน่ๆถอนเถอะ ให้หมด
หลุดแล้วบอกนะมุก
ความรู้สึกที่ไม่ดี
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวไปฮิวให้โอเค เราจะไปเก็บ
เอ้าเฮ้ยหลังมาไอ้หลังหินโดนเฉย
แต้มดิกๆกันนะครับ มา เดินมาเห็นแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
ไปแล้วหนึ่งคน
เออแย่จังเขาเตะเครื่อง เขาไปบ้านเล็ก เขาเดินผ่านบ้านเล็กไปหาคนอยู่
เฮ้ยผมฮิวเร็ว เฮ้ย
สัตว์ติด
เฮ้ย
ไอ้
จะล้มสามไม่ได้นะเฮีย
ดิกๆมันดูดเลือด
ไอ้นี่แม่งจะฮิวเสร็จแล้วดูดเลือดเฉย
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เมื่อโทเค็นแรกมันขึ้นนะฮะหลอดเลือดมันจะหายไปนิดนึงนะฮะ
เรียกว่าเป็นการฆ่าเพื่อนนะครับ
เสื้อขาวเลยเสื้อขาวเลย
ไอ้สัตว์กูไปฮิวเองก็ได้มั้งเนี่ยกูเสร็จก่อนแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย ใจเย็นรอผมมีโทเค็นสัก5โทเค็นก่อนนะ
ไปหาพระเอ้ย เอ้ย
ผมมี3โทเค็นแล้ว
มันน่าจะเห็นกู
สวัสดีครับ
เขาเห็นกู
ช่วยเดี๋ยวอยู่เลย
ชอบเลย
เอาไปซ่อมซ่อมได้ซ่อม
ไอ้เหี้ยติดเอ้ย
เดี๋ยว มึงไปถอนโทเทม
อะไรวะกูหลอกว่ากูโดดไอ้เหี้ย
ไหนอ่ะ
กูไปถอนโทเทมดีกว่านี่ค่ะไหน
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะเหี่ยวเหี่ยว ติดแม่ง
ใครโดนอยู่วะ
โอ้ยอ๋อดอดอยู่
ใครโดนอยู่ใครโดนอยู่
ผมโดนอยู่ผมโดนอยู่
ตรงไหนตรงไหน
บ้านเล็ก
โอเคเดี๋ยวไป
ก็ปั่นอยู่หน้าประตู ตรงที่ใครปั่น
โอ้ยผมโดนมันหลอก
ไม่รู้
กูน่าจะกูมั้ง
ไม้บ้านเล็กหลุดไปละ
ตีไม่อยู่ไหนอยู่เนี่ยบ้านเล็กปะ
อยู่จังก็จิมข้างๆบ้านเล็ก
เฮ้ยไหลรอ save อยู่รอ save อยู่
มุ้งมาถอนไหม
อืมถอนเลย
อ่ะอีติดอีเหี้ย
เอาแอบอยู่เหรอ
แอบอยู่แล้วแล้วแล้ว อยู่แล้วแล้วแล้วอยู่แล้วแล้วอยู่แล้วแล้วอยู่แล้วแล้วแล้ว แต่แถวนี้ไม่น่ามีมาให้กูเล่นเลยวะ
ถอนไปเยอะ
เออใช่ใช่เตอร์ไปแถวอื่นเลย
สามอันละ
ไม้บ้านเล็กเล่นไปแล้วกับจังก็จิมตรงนั้นเล่นไปแล้ว
หมดละ
เขาตามอยู่เขาตามอยู่เขาตามอยู่ตามอยู่
โอเคโอเค ใครเขาถอนโทเทมวะอ๋อไม่ใช่
ถอนหมดแล้ว
มีเหลืออันหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ถอนไปสี่อันแล้วเหรอ
อยู่กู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 
อืม
เตอร์จุกอยู่เตอร์จุกอยู่
กูเล่นจูสองหน้าต่างดีกว่า
แล้วก็ไอ้นี่
เป็นจูโปรดกู
โทเทมอยู่ตรงไหนบ้านเล็กปะ
ถอนละถอนละ
จูสองหน้าต่างคือ the best ของกู
เท้า
อืม
ไป หาเครื่อง
โอ้ยโดนละหนึ่งดอก
ตรงบ้านเล็กอะซ่อมเสร็จยัง
ตอบปะเขาตอบปะ โอเค
ต่อแต่กูหาไม้ไม่เจอเคยเจอไม้อยู่หน้า
นั่นแหละจังก็จิม ยกผิดนะ คนนี้คนนี้ยังแบบว่าติดติดขัดขัดอยู่
อืม
เอา
แต่เห็นที่ว่างมาก็ไม่ไอ้นี่นะ เออ
<laughs> เอา
นี่ระเบิดไปดิ
เอา อยากจูอีกคน
จะชี้หน้าหน่อยเมื่อกี้แต่ระเบิดโถ นี่ ของมึงเลย
มันก็ติดอุ้ยเกือบตาย เฮ้ยเกือบกูตายกูตาย อ้าวอุ้ยเดี๋ยวทำไมกูวิ่งผ่านมาทางนี้เอี้ย <laughs> กูผลักมาแล้วกูไปกดสปีนแม่งเอี้ยกูกดวิ่งแล้วแบบแม่งพุ่งมาข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเราช่วยเต้ยเอง
บล็อกกัน3คนได้นะเนี่ย
แทงหลังอยู่นะจริงๆอะ
เต้ยไหนวะ
ไม่หลุดว่ะมึง
จริงเหรอ
ต้องอยู่คนหนึ่งอะหลุดไม่ทันหรอก
ข่าวมันมาไม่ทัน
พาไม่ได้มาพาเนี่ยนะเดี๋ยวกูไปทางหลังอยู่เดี๋ยวกูวิ่งต่อได้อะไร
ตามใครวะ
ไม่ได้ตามไม่ตามมันเดินโซนๆอยู่ไปทางเราไปทางพาวอะพาวระวังเจอพาว
ท่านแน่ มันเจอผมครับ
มุกอยู่ไหนมุก
ตีไม่ช่วยได้ปะ
กำลังไปประตู
มุกอยู่ห่างมากอะ
โอเค
มุ้ง
มุกอยู่ทางขวา
โอเคโอเคเห็นมุก
ไปช่วยได้ไหมอะ
ที่สุดเอ้ยมึงมาเดี๋ยวเพิ่งพาว
แล้วเห็นมุกแล้ว
โอโลไทม์อ่ะ
เพิ่งพาวเพิ่งมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้าแม่งเฝ้ากูแม่งโกรธกับกูมากอะ
กูมีโพลไทม์แต่ว่ากูเจ็บอ่ะมาฮิวให้กูหน่อยดิ
พาวิ่งไปตรงประตูอะ
มุกอยู่ไหนอะ
โอเคพาไปช่วยแล้วกูเห็นมุกอ๋อโอเค
ตรง ประตูทางขวา ทางขวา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 อ้าวไอ้ดอกโดนไล่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยผีตามกู
ตีมาเลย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 
เฮ้ยผีไม่ได้ตามหรอ
ตีมาเลยเดี๋ยวกูจะรอไปช่วยมุกต่อกูมีไฟฉายในนั้นเหลืออยู่
ไปเลย
อ๋อเดี๋ยวช่วยฮิวก็ได้นะ
ไปกันขอไปเดี๋ยวกูรอเซฟมุกก่อน
โอ้ยติด
เดี๋ยวไปเปิดประตูรอให้
ติด เออ กลางหลัง
เสร็จพอดี เอ๊ะ
อุ้ย
นิดเดียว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 
สูงขึ้นกูขึ้นสูงไปเมื่อกี้บล็อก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 
เสาไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เบียดเบียด
ของ
เฮ้ยไม่ได้
โอ้โห โอ้ยอย่าโดนแทงหลังไม่อยู่แทงหลังแทงหลังแทงหลังไม่อยู่แทงหลังไม่อยู่ อุ้มอุ้มกู เจอพาวไปช่วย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 
มาเลยครับ โดนไปแล้ว สวยงามทุกคน
ดิ๊ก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 
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดิ๊ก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 
มุกวิ่งก่อนมุกวิ่งก่อน อุ้ยแทงหลังหมดไปแล้วมันตามมุกออกเลยออกได้ออกเลยมุกออกได้เลย
อยากจะตีกูอีก
เตอร์เตอร์เตอร์มันตามเตอร์เตอร์
รู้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  กูรู้อยู่กูรู้อยู่กูเลยจะนั่นไง
ดิ๊กดิ๊ก
สวยงาม
ไป
ไป
แต่กูไม่น่ารอดหรอกมึง
มึงอะไปช่วยเลย
ดิ๊กดิ๊กมาดิ๊ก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 5โทเค็น
เออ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 
ดิ๊กดิ๊ก5โทเค็นเป็นไงเป็นไง พลังของดิ๊กดิ๊ก
อยู่ไหนวะ
มึงช่วยกูด้วยกูด้วย
มา
เดี๋ยวกูจะโดนเลื่อนนี้กูจะโดนเลื่อน
เต้ยอย่าโดดเต้ยอย่าโดดโอเค
โดนเลื่อย
โดดสวย มาแล้วมาแล้ว โดด
เฮ้ย
โดด
The next day.
ไอ้เหี้ยดูเป็นกีฬาโอลิมปิกเลยเหี้ยโดดเออโดด
4 to 6 weeks later.
โดด ไอ้เหี้ยกรรมการดูอยู่กรรมการดูอยู่กรรมการยกป้าย10
ชี้หน้าเลย
เต็ม 10
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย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 บล็อกบล็อกหมาดิ๊ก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 
มา
ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ
ดิ๊กขึ้น
ดิ๊ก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 ขึ้นลงไปแล้ว
ไอ้ดิ๊กดิ๊กล้มดิ๊กดิ๊กล้ม
ไม่นะกูจะล้มด้วยนะเนี่ย
พาออกได้ออกเลยพา
You're the last one. Complete the mission.
ออกได้ออกเลยก็ได้พาออกได้ออกเลย พาโดดไหมพาโดดไหมโดดไหม
เอ้ยโดนอ่ะ
ออกได้พาออกได้เลยออกได้เลยออกได้เลย
ไปแล้วเฮีย กูคานแล้ว
ไม่นะ ออกได้ออกเลย
หาไม่ต้องมาฮิวกู ไม่ต้องมาฮิวกู
อย่านะ
เดี๋ยวกูบล็อกให้นอนอยู่ก็บล็อกได้
อย่านะ
นอนอยู่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออนี่ไงโอ้โห
เอ้ ย
เป็นไงผมบล็อก
เตอร์อยู่ไหนอะเตอร์อยู่ไหนอะเอาเตอร์ตายแล้วเห
ให้
อยู่นี่
รอ
เต้ยยังไม่ตายเต้ยมันนอนอยู่ตรงหิน
เอาไอ้เหี้ย ไม่นะ
พาวตอนนี้กล้องจับอยู่กล้องจับอยู่
กูคาน มาพา
อุ้ยโห
ไปละไปละเฮีย
คาน
มันรู้ดีอะมัน
ขาละ
ไปแล้ว
ขาละ
รู้ดีอะ
ไปแล้ว
เต้ยมึงนอนด้วยกันไว้
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ยยื้อไว้ก่อนนะ
ดิ๊กดิ๊กมึงไงไอ้เหี้ย
ดิก ดิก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 ไม่ขึ้น
ดิกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ต้องมาแล้วลบไปเลยเนี่ยคลิปเนี้ย
หมาชื่อหมาชื่อหมามึงไม่มีความเป็นมงคลเลยอ่ะ
ขำที่หายเลย
เฮ้ยมึงแต่เวลาจะหมดแล้วมึง
ดิกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
มันไม่ยอมขึ้น skill check
<laughs>
เฮ้ยทุกคนจริงๆแล้ว 4%
เฮ้ยเฟสแรกว่ะ
4% 4%
มันมีอยู่จริงเว้ยมันมีอยู่จริงเว้ยกูเฮ้ย
ด้วย power ของดิ๊กดิ๊ก ไปแล้วเฮียว้ายมันอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์โอ้
<laughs> Yeah, boy.
พาเพื่อนตายอ่ะดิมึงดิมึงพาเพื่อนตายอ่ะ
เฮียเอ๋ย ไปแล้วทุกคน GG ครับ ดิกกี้นั่งลงดิกกี้ ดิกกี้ นั่งลง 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 ลง